มีหลายๆท่าน ที่ได้เคยฟัง ในเรื่องเกี่ยวกับสมาธิ ว่า หากเราฝึกจิตเป็นสมาธิแล้ว จิตจะมีกำลัง จะทำอะไรก็จะราบรื่น อุปสรรคก็จะลดน้อยถอยลง แต่บางคนเมื่อได้ฟังอย่างนี้แล้ว ก็ฝึกสมาธิ แต่กลับได้รับกรรมหนัก ได้รับความทุกข์ทรมานจากกรรมที่ตนเองได้รับ ไม่ว่าจะทำอาชีพการงานบางครั้งก็ติดขัดบ้างก็มี บางครั้งก็ได้รับอุบัติเหตุก็มี ก็เลยเข้าใจว่า ฝึกสมาธิทำสมาธิให้จิตมีกำลังแล้ว ว่าชีวิตจะราบรื่น แล้วทำไมต้องได้รับกรรม อาชีพการงานบางอย่างก็ไม่ ไม่ค่อยได้ผล บางครั้งก็ประสบข้อกรรมเกิดอุบัติเหตุอีก ก็ลองมาแยกแยะดูกับเรื่องสมาธิคือเรื่องของจิต กับเรื่องของกรรมดูนะ กรรมใดที่เราเคยก่อ ที่เราเคยสร้างไว้ เมื่อถึงคราวเวลามันก็ต้องส่งผลให้อยู่ดี อันนี้คือเรื่องของกรรม มันไม่ใช่เรื่องของจิตที่เป็นสมาธิแล้ว เราต้องแยกแยะด้วยปัญญาให้เข้าใจจุดนี้ แต่ทีนี้เรื่องของสมาธิ ถ้าจิตมีสมาธิมันจะมีกำลัง จะมีกำลังมาแยกแยะ ให้เห็นเรื่องของจิตกับเรื่องของกรรมมันคนละส่วนกัน ถ้าจิตมันเป็นสมาธิมันมีกำลัง จิตมันจะราบรื่น คำว่าทำอะไรก็ราบรื่นคือจิตมันราบรื่น จิตมันจะทำให้มีกำลังเกิดปัญญา เข้าใจในเรื่องของชีวิต ที่เราดำเนินอยู่ มีสติคลอง อยู่กับการดำเนินชีวิต แน่นอนมันก็ย่อมเกิดปัญญา คลอง ในการดำเนินชีวิต แล้วมันจะราบรื่นตรงที่จิตมันไม่ไปยึด กับการที่เราดำเนินชีวิตนั้น ไม่ว่าเราจะกระทำอันใด หรือแม้แต่กรรมที่มันส่งผลให้ จิตของเราเข้าใจในเรื่องของกรรม มันก็ไม่ได้ไปยึด แล้วก่อให้เกิดทุกข์ที่ใจ นั่นแหละจิตใจมันก็จะราบรื่นอะไรงั้น จิตที่มีกำลังคือมีสมาธินี้ มันจะก่อให้เกิดปัญญาแก้ไขปัญหา ในเรื่องต่างๆ ที่เราดำเนินชีวิตนั้นอยู่ แล้วมันก็จะแก้ไขในเรื่องของกรรมที่ส่งผลให้ เพื่อไม่ให้จิตนั้นออกไปยึดแล้วทุกข์กับกรรมนั้นได้ มันราบรื่นอย่างนี้ ขอให้เข้าใจอย่างนี้ก็แล้วกัน แต่ที่แน่ๆ จิตที่ฝึกดีแล้ว มีสติ มีสมาธิแล้ว การงานสิ่งใด ที่เราทำอยู่ ที่เราดำเนินอยู่ มันจะราบรื่น ด้วยเหตุแห่งการมีสติรู้คลองอยู่ กับการดำเนินชีวิตนั้นๆ ถ้าพูดภาษาบ้านเราก็คือ มันไม่ไปจับจดจับจ้อง อยู่กับการดำเนินชีวิตนั้นๆ คือมันเข้าใจ ในการดำเนินชีวิต และไม่ทุกข์ในการดำเนินชีวิต ไม่ไปจับจดจับจ้อง จนก่อให้เกิดความทุกข์ ในการดำรงชีวิตดำเนินชีวิตนั้นๆ เพราะที่เราเห็นกันส่วนมากคนที่ไม่มีสติมีสมาธิ ย่อมไม่เกิดปัญญานะ การดำรงชีวิต ดำเนินชีวิตนั้น เขาจะไม่เข้าใจเรื่องสัจธรรม เรื่องของกรรม เขาจะมีแต่ความทุกข์ ในการดำรงชีวิตดำเนินชีวิต เพราะเหตุแห่งความไม่เข้าใจนั่นแหละ แต่ถ้าผู้ที่มีสติมีสมาธินี่ ผู้ที่ฝึกสมาธินี้ ผู้มีกำลังจิตที่มีสมาธินี้ เขาจะมีปัญญาเข้าใจ ในสัจธรรมความเป็นจริง ในเรื่องของกรรม เมื่อเข้าใจอย่างนี้แล้วการดำเนินชีวิตการดำรงชีวิตของเขา เขาก็จะไม่ไปจับจดจับจ้องและทุกข์ กับการดำเนินชีวิตหรือดำรงชีวิตนั้นๆ แม้ผลของกรรมนั้นๆส่งผลให้นั่นเอง เนี่ยมันราบรื่นอย่างนี้ให้เข้าใจอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าราบรื่นคือไม่มีอุปสรรคอันใดเลย แต่มันราบรื่นที่จิตของเราคือไม่ไปยึดไม่ไปทุกข์ กับการดำรงการดำเนินชีวิตนั้นๆ กับกรรมนั้นๆที่ส่งผลให้แค่นั้นเอง หวังว่าคงพอจะเข้าใจ ขอเอวัง